โห วันนี้โหแดงมาทั้งคู่เลยฮะ <laughs> โอ้ สุขสันต์วันตรุษจีนครับ และก็สุขสันต์วันเกิดเฮียป๋องด้วยครับสวัสดีครับอื้อหือสวัสดีครับ โอ้โห มาทั้งเฮียป๋องทั้งคุณนาย โอ้โหยังหนักเลย ขอบคุณครับอืมเอามาฝากใช่ไหมเนี่ยอ่า
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เป็นวันตรุษจีนแล้วก็วันเกิดเฮียป๋องด้วยเฮียป๋องก็ทำกับข้าวมาแบ่งปันน้าเล็กเนี่ยโอ้โห
นี่สำลีให้คนละนิดละหน่อยเนาะเป็นมงคล
ต้องขอบคุณมากๆเลยฮะ อ่า อ้าวได้ครับ
มันความหมายก็คือให้อายุ
<laughs> อ่าอายุมั่นขวัญยืนว่างั้นเถอะยืนยาวอืม
ยืนยาว ไอ้นี่เป็นข้าวหอมสุรินทร์
โอ้โหเป็นลองกินดูแล้วเป็นไงรสชาตินะ
เนี่ยเดี๋ยวต้องลองเพราะผมว่าให้แต่เจ้าที่ลอง
เอาแล้วคุณยังไม่กินเหรอ
กินแล้วพอดีวันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยดี
เอาเหรอ
ดีใจดีใจ
อ่าอ่าสุขภาพเป็นไงวันนี้มัน มันทำงานเยอะ
ตั้งแต่ฉีดยามามันมันรู้สึก ไม่ค่อยดี
อ่าอ่า
พอขาดน้ำแล้วมันมีปัญหาเลย
อืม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 
ในความรู้สึกนะ
อ่าอ่าอ่า
ปากคอแห้งอะไรอะไร
อืม
แล้วก็วูบแล้วก็งานเราก็ไม่ค่อยนอนด้วย
เออต้อง อ่ะ อืมนั่นแหละไม่ค่อยได้นอนแหละสำคัญนะ
ก็ได้พักผ่อน
อ่า
ไปต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่
อ่ามีอะไรอีกเนี่ยเอาให้เขาดู
อ่ะ มีอะไรที่ว่า
ดูมีอะไรอีกเนี่ย
มาอะไรมาฝากน้าเล็กเนี่ย
โอ้
นี่เป็นขนมเทียนขนมเข่ง
โอ้โห ขนมมงคลด้วยนะ
แถวคนไทยเขาจะเรียกขนมอะไรขนมนมสาว
เออขนมนมสาว
เคยกินหรือเปล่าไม่รู้
เออเคยเคยของโปรดเลยแหละน่าชอบ
นมสาวนะ
เออ <laughs> แหม
เออสวยด้วย
เออ
สวยโอ้นมนมแบบปิ้ว
โอ้โหสวยสวยสวย เนี่ย
นี่ ขนมเข่งน่ารักอะ
เก่ง
อืม สุดยอดแล้วเนี่ย เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่คนเชื้อสายจีนแต่ได้กินของ <laughs> ในทุกปีเลย โอ้
นี่
แล้วก็
มีส้มมี
นะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลมีสาลี่
สาลี
อ๋
่
อผลไม้มงคลด้วยฮะอ่ะ
มีเยอะมีเยอะแล้วก็แบ่งปันลูกน้องแบ่งคนนั้นคนนี้
อืม อืม โอเคก็
จริงจะมาให้กินกลางวันนั่นแหละแต่พอดีไม่ค่อยดี
อืม อ่าไม่ค่อยดีโอเคก็อยากให้พักผ่อนเยอะๆนะ ก็สำหรับ วาระนี้นะก็คือ วันเกิดของเฮียป๋องนะก็ขออวยพรให้เฮียป๋องนะมีสุขภาพแข็งแรงนะ มีความสุขมากมายก่ายกองเงินทองไหลมาเทมาเจริญในหน้าที่การงานอ่า ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงตลอดไปครับผม
ครับขอบคุณครับเช่นกันขอให้ เอฟ ซี น้าเล็กกับครอบครัวน้าเล็กเฮงๆรวยๆปังๆด้วย
อ่าคร
อย่าเจ็บอัย่าจนขอบคุณครับสวัสัดีครับ
บ คร บขอบคุณครับสวัสดีครับ